โดน โดนโดนคนที่ไหนไม่รู้โดนคนข้างทางแย่งไอ้เนี่ยแย่งรถอะ
แลกปุกปิกไหมคันเนี้ยแลกปุกปิกเปล่า
ปุ๊กปิ๊กอะไร
รถปุกปิกอะ
ปุ๊กปิ๊กอะไรอะ
ปุกปิกวิ่งสามร้อยอะ
ปุ๊กปิ๊กอะไรวะวิ่งสามร้อยแป๊บนึงนะสาม
ไม่พาพาผมไปส่งหน่อยผมอยากไปซื้อรถคันใหม่ไอ้คันเล็กๆอะ
ปุ๊กปิ๊กอะไรอะ อ๋อสองหมื่นอะ
ใช่ไปซื้อมายัง
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
เฮ้ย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 ใครบอกไอ้ขึ้นไม่ได้ให้ขึ้นสักหน่อย
เอาขึ้นมารถหนูทำไมหนูจะขึ้นไม่ได้หนูเป็นเจ้าของทำไมหนูขึ้นไม่ได้
ขึ้นมารถหนูอะไรวะ
ไม่ ก็ก็ขึ้นได้รถหนูเออ ไปสิ
ไอ้เหี้ย ไม่มีตังค์ขอตังค์หน่อยดิ
ตัง ถามตัง
ใช่ขอ ใช่ขอสองหมื่นได้ไหมอะ
หน้าหนูเป็นคนรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าเดี๋ยวซ่อมรถให้
สองหมื่นให้กับค่าซ่อมรถโอเค
เฮ้ยนั่นแหละ
ไม่ไม่หนูให้แล้วหนูได้อะไร หนูได้ขี่ไหมหนูก็ไม่ได้ขี่
โอ้ย ทำไมรถมันเลี้ยวยากอย่างเงี้ย
อ๋อ อยู่ที่คนขับมันอยู่ที่คนขับค่ะ
เคยรู้ปะเนี่ยว่ารถตัวเองวิ่งสุดๆเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ เช็ดรถให้หนูด้วย
เดี๋ยวลองให้ดูเอาไหม
เช็ดรถให้หนูด้วย
ไม่เอาไม่เช็ดไม่เช็ด
เช็ดด้วย
ไปขี่เลอะมาแล้ว
ไม่หนูเช็ดเองโอ้
ได้คืบจะเอาศอก
แค่สามร้อยยกตังค์
อะไรเช็ดรถมันสามร้อยที่ไหนเช็ดรถมันพันหนึ่ง
ไม่ถึงหรือเปล่าวะไม่ซื้อซื้อผ้าเช็ดรถ
ถึง เนี่ยมันพันหนึ่ง
แค่ ไม่ มันร้อยเดียวเองถ้าเช็ดรถอะถ้าซื้อผ้าเช็ดรถอะ
อันนี้มันเคลือบแก้วเนี่ยต้องพันหนึ่ง
ก็มันต้องเคลือบแก้วทำไมแล้วก็บอกว่าจะเช็ดรถ
ไม่รู้เอาตังค์มาสองหมื่น เอามาสองหมื่นเดี๋ยวไปซื้อนะ ไปซื้อรถ
อะไรนะ
จะไปซื้อรถเดี๋ยวจะไปซื้อรถไอ้คันน้อยๆอ่ะ
อะไรนะ ถ้างั้นเดินไป
เดินไปอะไร
เดินไปซื้อรถเนี่ย
เดินทำไมไม่เดินหรอก
นี่นี่นี่เดี๋ยวพาเอาคันนี้ไปแล้วจะไปไหนเนี่ยเอ้าแล้วบอกจะไปซื้อรถโอเค
เอาก็เดี๋ยวไปซื้อรถแป๊บนึงก็จะไปทางนั้นแหละขี่มาตั้งหลักเฉย
อ๋อแต่ซีแปดราคามันขึ้นอะขึ้นไป อะไรวะ
ๆขึ้นได้ไงอ่ะ
ขึ้นไป ห้าล้านห้าล้านไม่รู้เหมือนกัน
อุ๊ย
มันขึ้นไปห้าล้านเลยนะซีแปดอะ
นะครับ ทำไมมันขึ้นไปห้าล้านอ่ะ
ไม่รู้ครับ
มันแรงขึ้นเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้อ่ะตอนแรกก็ แต่ถ้าเป็นตอนแรกเลยนะที่มันก่อนที่มันจะปรับลดอะปรับลงอะอันนั้นน่าจะแรงกว่า น่าน่าจะดีกว่าตอนนี้ด้วย
สามร้อยแล้วเนี่ยไหนบอกไม่แรง
ไม่แรงไม่แรงค่ะ ไปเผาได้
โอ้จะสามร้อยแล้ว ไม่แรงได้ไงแรงจะตาย
ถ้าเบรกบูทอะมันถึงถ้าถ้าเบรกบูทมันถึง
ไปอะไรไปพาวอีกไงจะไปพาวอะไรอีก
ไปเผา
พาวอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เอารถดีคันไปถ้าจะไปซื้อไอ้เนี่ยอย่าเอารถคันนี้ไป
ทำไมอ่ะ
เออน่าไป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 พาไปพา
เป็นไรทำไมเอาคันนี้ไปไม่ได้อะ
มันเอาไปได้ แต่จะเอาอีกคันหนึ่งไปไง
ทำไมจะเอาไอ้คันหนึ่งไปวะมันเป็นไรวะคันเนี้ย
ป่ามันไม่ได้เป็นอะไรก็แค่จะเอาอีกคันหนึ่งไป ผิดตรงไหนเนี่ยแค่จะเปลี่ยนรถเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่อะขายยาเหรอ
ไม่ตอนแรกขายยาแต่ว่าขายยาอยู่แหละตอนแรกอะ
เคยเจอ
แล้วก็ไปหาลูกมา
เคยเจอตำรวจที่ชื่ออะไรวะจำไม่ได้วะ
ชื่อ
จำไม่ได้ช่างมันเถอะ
ร้านเก็บแล้วเหรอ
<laughs> จำไม่ได้ช่างมันเถอะ ชื่ออะไรวะเอ็มโซตึง ในเมืองเขาคงไม่ได้ชื่ออย่างนั้นหรอกเขาจริงแล้วอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
คุณมีเงินไหมหนูไม่มีเงินอะ
เอาคันไหนดูดิตังก็ไม่มี
เออขอขอขอพันขอพันหนึ่งหนูมีหนึ่งพัน ขอพันหนึ่ง
รถก็เช็ดให้รถก็ล้างให้
ขอบคุณค่ะ
Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it? You broke me again. Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold?
ไปไหนมา
มันออกมัน
ไม่
ไม่ได
ต่อยก็ไม่โดน
้
อะไร
มันขึ้นไม่ได้
มันไปได้ มันอุ้มไปได้
มันไปไม่ได้
มันอุ้มไปได้
อุ้ยมันมีลายไฟด้วยเหรอ ไปดิไปดิขี่ไปเลยขี่ไปเลยดูดิ
มี
ไปได้ปะ
มันนี่ไม่ได้
ไปได้
เอา
นี่ไงไปได้
ไม่ได้ ไปไม่ได้มันต้องอุ้มไป
ไม่รู้มันอืดจังวะ อุ้มดิอุ้มดิอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ยังไม่ได้แต่งเลย อ่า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  คนอื่นอ่ะ
ทอยใจเกเรวะซะ
เอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันซ้อนไม่ได้
ก็มันซ้อนไม่ได้ไง
พาไปกดตังค์ก่อนนะเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อ อ๋อลืมไปจะให้ตังค์ไม่ใช่หรอเอากดตังค์มาด้วยดิ
โอ้
โอ้โอ้นี่คืออะไร
เพิ่งให้ลูกไปเองไม่บอกโอ้เพิ่งให้ลูกไปเอง
ก็เอาขโมยตังค์ลูกมาให้ก็ได้
โอ้ไม่ได้
<laughs> เอาไปพาไปกดตังค์หน่อยพาไปกดตังค์หน่อย
ไม่ได้ จะซื้อจริงเหรอโอ้
ซื้อจริงทำไมอ่ะคันเนี้ย
กดดิ
อุ้ยมันกดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
กดนะคะ
มันแต่งเต็มเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ถึงแสนมั้งแต่ก็ได้อยู่อะ
ไม่ถึงแสนมั้งอะไรลดแค่สองหมื่น
ห้าหมื่น อะไม่รถสองหมื่นแต่งห้าหมื่นมั้งไม่รู้อะไม่เคยไม่ยังไม่ได้ไปแต่งเลยอะ
แล้วทำไมไม่แต่งถึงว่ารถอืดจัง
เอาตัวหนักไงคนเอามาด้วยตัวหนักอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะ จะพูดว่าตัวเองใช่ไหมล่ะว่าตัวหนักอ่ะ
จริงครับจริง ไม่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 ครับ
มันหนักอะไรหรือเปล่าเลยไม่ไปอ่ะ
หนักอะไร
<laughs> กินเยอะไง
อ๋อ
<laughs>
เหมือนได้ยินเสียงปืนล่าสัตว์ แงนแงนแงน เย่โคตรเฟี้ยวอ่ะอ่ะ
คือทางดีๆก็ไม่ขี่
โอ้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  เข้าไปเข้าไป ส่งแค่นี้นะเดินเอง
เฮ้ย คนนี้มันยังไงกันวะเนี่ยเฮ้ยมันอยู่คันไหนวะผมลืมเจอน้อย
สี่แปดหรอหนูอยู่ไหนอะหนูอยู่ไหนล่ะ กลางกลาง อุ้ยชนไหม อืมคุยกับลูกอยู่
มันเหมือนรถบัมป์เลยอ่ะดูดิ
ก็เหมือนอยู่ถ้ามันไม่มีไอ้เครื่องตัดหญ้าข้างหลังอะเหมือนอยู่
เอามันก็ต้องมีเครื่อง เครื่องตัดหญ้าอะไรมันเครื่องรถนี่แหละ
แป๊บนึงเดี๋ยวมาไปเบิกรถให้ลูกก่อน
โอเคครับ
ทำไมมันแรงจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอา
ฮะ เอาอะไร
เอาเบอร์มาหน่อยดิขอเบอร์หน่อยดิ
เอา อ่ะโอเคโอเค
ปกติก็ให้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้า ไม่เอาก็ได้นะไม่เป็นไร เห็นขอไง ก็ก็ให้ทุกคนที่ขอนะก็ให้ทุกคนที่ขอไงส่วนใหญ่เขาก็ขอขอแบบซื้อของอะไรเงี้ย
เออก็ก็ขอไง
อืม
อ๋อเป็นแม่ค้าว่างั้นเถอะ
เออก็ก็มีบ้างก็ขายบ้าง
ขายอะไร
ขายทุกอย่าง
ทุกอย่างนี้คือ
ขายทุกอย่างไง
เดี๋ยวเอาเบอร์ขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อย
ก็ขายทุกอย่าง สองสี่แปดหนึ่งเจ็ดแปด
สองอะไรนะ
สองสี่แปดหนึ่งเจ็ดแปดเสร็จยังลูกรอ
เสร็จแล้วไปสิไปเลย รออะไรเนี่ย
ไม่ทักมาหนูจะเห็นเบอร์เหรอหนูจะเมมเบอร์ไงอะ
เอา นี่จะหลอกขอเบอร์อ้อมๆหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้าแล้วคุณขอเบอร์หนูไหมอะ
ก็ก็ขอเฉยๆอ่ะอันนี้คือจะขอกลับแบบอ้อมๆเหรอ
เอาก็เอาไม่ก็ ก็ก็ขอกรรมไงก็ก็เอ้า เอ้าแล้วคุณมีอะหนูก็เสียเปรียบอีกหนูไม่มีคุณมีอย่างเดียวอะ
เอาเสียเปรียบอะไรอ่ะ เสียเปรียบอะไร
ก็ ก็คุณมีเบอร์หนูแต่หนูไม่มีเบอร์คุณอะ
เว้ยลูกรอแล้วไปเอารถไปให้ไป
เฮ้ยแก
เฮ้ยรถพังเลย
พังเหรอ
พังเลย
ลอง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 
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมเองกล่องซ่อมมีเป็นล้าน
โอเคขอบ้างดิงั้นอะเอารถให้ลูกก่อนเดี๋ยวมา
โอเค
ขี่ตามไปกระลาดแดงก็ได้นะ เออ
ไม่ไปหรอกเอารถไปให้ลูกก่อนเลย
เนี่ยรถจะพังแล้วเนี่ยอย่าชน
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวไปอีกทางหนึ่งเดี๋ยวมา
โอเคโอเค
เจอน้อยกูไปแต่งก่อนคันนี้เท่าไหร่วะแน่ไอ้เหี้ยคนดูร้อยแปดสิบวัตตาฟ้าพอมีมีสาวนี่มึงขึ้นมาเยอะขนาดนี้เลยนะเมื่อกี้คนดูแปดสิบอยู่เลยแปดสิบเก้าสิบอะพวกเองนี่มันร้ายจริงๆว่ะกูรู้จุดประสงค์คนดูในช่องกูละทุกวันเนี้ย <laughs> จริงๆก็รู้มาตั้งนานแล้วล่ะมีผมคนเดียวนี่ไม่ค่อยมีใครอยากดูกันอะอืม คันนี้มันซ่อมรถนี่ว่า เจ๋น้อยแต่งเท่าไหร่เนี่ยของแต่งโอ้โห เจ็ดพัน หกพัน สามหมื่นสามห้าร้อยหมื่นสามห้าร้อยหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
เออเมื่อกี้เงินหมดอ่ะ
ห้าหมื่น โอ้โห ทำไมมึงแพงจังอ่ะกูเอาเงินโจโจ้มาเผาเล่นอ่ะพูดซะแบบโจโจ้ยังโดนแบนอยู่เลยอ่ะลูกชายสุดที่เลิฟสาแบ่งตังค์มาให้ป๊าป๊าตั้งสองล้าน ดูดิ
ยืมตังค์ให้ละแล้วแต่
ผมใช้เงินตัวเองจะหมดแล้วเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่วะเหลืออยู่หกแสนที่เหลือเงินโจโจ้นั่นนี่สองล้านเนี่ย <laughs> โอเคไม่ต้องแต่งแล้วแหละผมว่าแค่นี้ก็สุดละ วัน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 แวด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 อะแค่นั้นแหละไปดูตำรวจ ขึ้นได้ไหมนะ ขึ้นไม่ได้ ไป จะมาขโมยจากน้อย ขโมยบ่ได้นะ ผมจะแกล้งทำเป็นโทรตูดไปหาเขานะลองดู ตูดไปเฉยๆอะ เบอร์ไหนวะเนี่ยลืมไปละเฮเลนเฮเลนเยเกอร์ ไม่ใช่ละอันนั้นมันเอเลน ตูดตูดเดียวพอตูดเดียวพอ ตูดเดียวพอ แต่งเร็วอยากดูสาวเอ้าไอ้นี่ อะไรของเองวะ อ้าวโทรกลับด้วยรวดเร็วและทันใจ
โอเคครับ ใครเนี่ย
ตอนนี้คุณโทรหาผมเหรอ
โอ้ อะ อะ
ไปเอาเบอร์คุณไปเอาเบอร์มันจากไหนเนี่ย
ใครเนี่ย ก็มันขึ้นว่าคุณโทรมาแล้วก็นึกว่าเบอร์มิมิจฉาชีพที่ไหนอะก็ก็คุณโทรมา
มิจฉาชีพอะไรมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเหรอที่เนี่ย
มี คุณไง
ไม่ใช่ครับ เอาไม่เราทำอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ผมแต่งรถเสร็จแล้วเนี่ย
เติมน้ำมันเติมน้ำมันอยู่
เติมน้ำมันอะไรอะ
<laughs> เติมน้ำมันอยู่แถวแถวโรงพยาบาล
น้ำมันอะไร
น้ำมันน้ำมันรถไง
รถอะไรอะ
ไอ้รถคันนั้นแหละ
ผมไปแต่งเต็มมาแล้วมันใช้เงินประมาณ
อยู่หน้าโรงพยาบาลอะ เท่าไหร่
ไม่รู้อะผมกดมาห้าหมื่นแล้วมันเหลืออยู่หมื่นห้า
เดี๋ยวไปแต่งมั่งยังไม่ได้แต่งเลยเปลี่ยนแค่สีอย่างเดียว
มันใช้เงินประมาณสามหมื่นอะ มันก็แรงอยู่นะเอาจริงแล้วอะ
หนูยังไม่ได้เติมเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่เติมนี่หนูยังไม่ได้แต่งเลย แต่งแต่สีไปอ่ะ
แล้วทำไมถึงต้องแทนตัวเองว่าหนูด้วย
ก็ปกติอยู่แล้ว ก็หนูกับคุณหนูก็ใช้ทุกคนนะ
หนูกับคุณใช้ทุกคน
อ่ะฮะก็ก็เป็นสรรพนะ
เป็นถึงหัวหน้าแก๊งเลยนะมันไม่ใช่คำให้มันโหดๆกว่านี้อะ
ทำไมอะต้องต้องเรียต้องพูดอย่าง ต้องรู้ยังไงอืม
นี่บอสจริงปะเนี่ยเห็นลูกน้องบอกว่าอะไร ชอบยืนมงยืนเหม่อไม่ดูแลแก๊งอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่ครับไม่มีครับดูแลแก๊งตลอดครับ
ไม่มีครับอะไรแล้วพวกเด็กๆมันจะมาบอกได้ไง
ไม่ครับดูแลแก๊งตลอดครับ
ไม่อันอันนี้คำมันมาจากปากคนในแก๊งคุณเลยนะ
ไม่มีครับไม่มี
ก็ลองไปถามดู
มันมันเป็นวันพักผ่อนครับ
อืมวันพักผ่อนวันพักผ่อนที่แบบพักทุกวันว่าฟาร์มวันเดียวหรือเปล่าแล้ววันไหนไม่พักบ้างอะ
ใช่ครับวันพักผ่อนครับ ตามหาหนูพี่
<laughs>
หนูอีกแล้วอ่ะ
แล้วนี่ไงผมเห็นรถคุณด้วย ลูกคุณเอาไปหรือเปล่าเนี่ย
ไหน ก็ลูกเอาไป
แล้ววันนั้นบอกไม่ใช่
คุณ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  หนูหนูรถพังอ่ะ
รถพังก็ซ่อมสิ
แป๊บนึงนะ
เชื่อรถแม่งเท่ว่ะผมชอบอ่ะ โอ้ยเฮียบอกให้เขาอัปเดตรถดีๆมาอัปเดตคันนี้มาเฉยเลยสงสัยจะอินดี้จริงๆแหละคันนี้ <laughs> ผมบอกให้อัปเดตรถมาเยอะๆหน่อยว่าอัพคันนี้มา คนขี่กันทั้งเมืองเลย
ทำไมไม่ไปนี่เบอร์อ่ะกูลบไปนานแล้ว คุณ
ว่าไง
พังอ่ะซ่อมให้หน่อย
พังก็ เอาไม่มีกล่องซ่อมเลยไง
หนูซ่อมให้ซ่อมไปแล้วรอบหนึ่งมันพังอีกแล้ว
วันนี้เขามี story กันปะ
ไม่รู้อ่ะอพอไดกับเอ็กฟอร์ปะแล้วก็ ราชสีห์กับไทยอาร์เขามีกัน
คุณเป็นโจรให้ผมหน่อยดิผมอยากอุ้มอ่ะ
อ๋ออีกแล้วเหรอ
เออใส่หน้ากากแล้วไปปล้นคนในแก๊งผมหน่อยดิ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะเดี๋ยวผมอุ้มเองรอบเนี้ย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
กลัวครับกลัว
กลัวอะไร
กลัวครับกลัวกลัวครับกลัวแล้วดูดูดูหนูใส่หน้ากากอะแป๊บนึงนะ
หัวโล้นอ่ะอันนี้เพิ่งสึกมาเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะไม่ใช่ครับ ต้องเรียกหลวงพี่เฮเลนนะคะ
แปะแปะแปะซ่อมรถเดียวอ่ะ
ซ่อมให้หนูดีหนูไม่มีกล่องซ่อม
เฮ้ยรถมันจะกระโดดอะไรนักหนาวะ
เออเขาตีกันเขาตีกันคือกาชาผู้เล่นใหม่กับไอเนี่ย
ไม่เห็นใครอุ้มเลยอ๋อนู่นนู่นอยู่นู่น
กาชากับผู้เล่นใหม่กับกาชาปกติมารวมกันแล้ว
ใจเย็นครับวัยรุ่นห้ามตีกันนะครับใจเย็นครับ
เขาตีกันอยู่หน้าโรงพยาบาลนะน้อง
ใจเย็นครับวัยรุ่นเขาไม่ตีกันนะ <laughs> เชีย
เอ้ ยโอ๊ย
เว้ยเอารถมาคืนเลย
เออ
ลองไปแต่งดูดิมันเอาเอา
เอารถหนู
ครับไปทำคดีสอนอครับ
ลองไปแต่งดูดิมันใช้งบสามหมื่น ห้า
ไป
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอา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  ไอ้เหี้ยขี่บนเป็นเบเบดเลย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับให้อภัยแล้วครับ
เอ้ ยขอโทษครั
ครับ
บเอ้ ย
เออขอโทษแล้วไงกูจะเอายังไงเนี่ย
ขอโทษ
อะไรวะ
ขโมยซะ นี่รถ
วัยรุ่นเหมือนรถเบบี้เลยอะเด็กน้อยขี่เต็มเมืองอะไรเงี้ย
เอารถหนู
ขับผิดคันครับ
รถคันจิ๋วๆถ้าไปกันเป็นแบบเยอะๆนี่มันจะเป็นยังไงวะ
มันก็เป็นรถนั่นแหละครับ
มันจะเท่ไหมล่ะ
มันต้องแต่งอะไรมั่งอะ
ไม่เป็นไรครับให้อภัยแล้วครับ
อัปเกรดอะ ที่บ้านหนูยังไม่ให้อภัยเลยดิ
มันจกปูนด้วยวะคันเนี้ย
พี่ต้องใช้แต่งหนึ่ง
จกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานทำไม่ได้
อ่ะ
มันยิงเราไม่แตกใช่ปะ
เอามา เอาโทรศัพท์มาดูดิ
มันยิงมันมันบัมไม่ลดไม่ลงด้วยยิงล้อไม่แตก
ถามดูพี่
damage ไม่เข้าตัวเลยอะ
อ่ะเอาไปดูดิ
เองเองดูไว้นะหัวหน้าแก๊งเองอ่ะไม่ทำอะไรเลยอ่ะการงานไม่ทำ
อันอันนี้อันอันนี้ก็ถูกพี่ อันนี้ก็ถูก ไม่ฟาร์มวันวันไปเอาเอาเอาชนไหมเอา
เนี่ยพานแบบเนี้ยก็ดูเอาดิ เขาเป็นหัวหน้าเขาเองได้ยังไงเขาคุมเองกันยังไงวะ
ผมไม่สนใจหัวแก๊งพี่เพราะผมคุมกันเองพี่
อ๋อ
หัวแก๊งปล่อยปล่อยโสอะพี่ แต่งเต็มปะ
เลขเลข
ถึงว่าล่ะ
สองเก้าหก
<coughs>
เออแล้ว อันนี้ซื้อซื้อรถให้น้องมันยัง
พี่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 
โอ้ย
หรือยัง
พี่เอ้ยพี่หนูฟังหนูหน่อยหนูไอดีเก้าเก้าเก้าตึงปะตึงปะ
ว่าไง ไอดีเก้าเก้าเก้าตึงหรือ
ใช่
เนี่ยก็คนเนี้ย
เปล่า
เออ
ก็
ใช่เหรอแล้วแล้วคนที่เรียกมาเมื่อวาน
ไม่รู้วะทำไมวะเก้าเก้าเก้าเอง
ก็คนเนี้ย
อ่ะอ้าว
ใช่เหรออ๋อมันเบ็ด
ผมบอก
reskin ใหม่
ก็เก้าเก้าเก้าอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ตึงเลย ไม่พี่ไม่ได้คิดว่าตึงเลยเหรอ
ตึงอะไรเก้าเก้าเก้าโอ้ยวัยรุ่นขี่รถชนกันเยอะจัง
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
แข่งไหมแข่งไหมแข่งไหม
แข่งไปคุณก็แพ้อยู่ดีนั่นแหละ
แข่งไหมแค่นั้นแหละ โอ้โหคุณ
มา
ไปไหน
เขา
เมื่อขี่
ครับ
ขี่ตามเข้าไปเลยเขาจะแข่งกันเหมือนกันน่ะดูดิ
โหเอาจริงๆว่ารถโอ้โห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 
โอ้ my god จะไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะจะไปทางไหน
ไม่รู้
เอา
เนี่ย
ชวนมาแข่งแล้วไม่รู้ทาง
อันนี้ให้
<laughs> เชียอะไรวะน่ะ ทำไมเปราะบางจัง
รถครับความผิด
โดนแค่ป้ายแค่นี้เอง
อะไร
โดนแค่ป้ายก็ปลิวแล้วไง
นะเป็นผู้หญิงตัวเล็กครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงตัวเล็ก
ก็โดนนิดเดียวก็ปิวเลยอะ
ไปเนี่ยจะไปไหนจะไปไหน
ทำงานมาทั้งวันแล้วงอมแล้ว
อะไรทำงานมาทั้งวันงอมแล้วคืออะไรทำงานก็ต้องดีใจดิได้ตังค์เยอะมีเงินเล่นสตอรี่
อ๋อ เอามาก็ไปลงกับโต๊ะบาร์หมด
เอาแล้วไปลงกับโต๊ะมาทำไมเนี่ยใช้เงินไม่เป็นเห็นไหม
ก็คิดว่ามันจะมีดวง มีใช้เป็น ใช้เป็นครับใช้เป็น
ใช้เป็นอย่างเดียวอะดิ <laughs> เก็บไม่เป็น
<laughs>
ไปดิไปดิไปไหนล่ะ
แข่งรถกัน แข่งรถแข่งรถ
จะไปทางไหน
ไม่รู้แข่งทางไหนอะนี่
ให้เลือกเลย
อันนี้วันนี้วันนี้
เบบี้รถ รถอะไรวะเขาเรียกว่ารถอะไรอะรถโกคาร์ท โกคา baby go kart ว่าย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  ว่ายว่ายโอ้ย
แต่
มันเหมือนรถเด็กเล่นเลย
ขี่ผิดเลน ใช่ไม่รู้เขาเอาเข้ามาทำไมอ่ะ
เขาเอาเข้ามาตั้งแต่วันไหนเนี่ย
เมื่อวานมั้งเมื่อวานน่าจะเมื่อวาน
อ๋อ
เฮ้ยอย่าชนดิ
วันนี้ผม Toy City นี่หว่าผมบอกให้เขาเอารถใหม่เข้ามาเขาเอาเข้ามาเลยนี่หว่า
ใช่เหรอ
เออผมเป็นคนบอกเขาว่าเอารถใหม่แบบอินดี้อินดี้เข้ามาบ้างอยากขี่เล่น
ค่ะ อันนี้อันนี้คืออินดี้โอ้ย
โอ้ย โอ้ อ้าว
สวัสดีค่ะตั้งใจทำงานนะคะ
อันนี้คือทักทายกันใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้ลาเจจี้เขาทักทายกันแบบนี้แล้วไงมันทำไงอ่ะ
ทำอะไรยังไง
ไม่รู้อันนี้คืออะไรมันจริงๆมันเปลี่ยนสีควันได้ด้วยนะ เหมือนรถตัดหญ้า จริง
รถตัดหญ้าอะไรนี่มันเครื่องเวฟร้อยชัดๆเลยข้างหลังเนี่ย
<laughs> แข่งไหมแข่งไหม
ไปดิจะไปถึงตรงไหน
เอาถึงหน้าคุกใหญ่ก็ได้อะ
คุณนับเลย
ถึงหน้าคุกใหญ่ก็ได้คุณนับดีคุณนับดี
ผมนับไม่ได้นะไม่เป็นคุณนับดิ
สามสองหนึ่ง
โคตรขี้โกงอ่ะเนี่ยขี้โกงจริง
ไม่ก็คุณบอกเองให้หนูนับอะ เอา
แค่นั้นแหละก็ก็แรงกว่า
เอาแล้วแต่ไม่รถหนูยังไม่ได้ซ่อม
ไอ้คันข้างๆก็ไม่กล้าแซงแล้วก็ไปชนเสา <laughs> เขาต้องหนีให้อะก็คิดเอาละกัน
รถแรงไงรถแรง
โดนรถหามนี่ปลิวไปไกลเลยนะเนี่ย
พิวดีรออะไรอะ อะไรวะหนูออก
ก็อยู่คนละเลนไปเลยแค่นั้นแหละ ตัวนี้ใครใหญ่มันรุ่นใหญ่รุ่นโตแค่ไหนอะ ถ้าคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมเอาหายเอานึกว่าหายไปเถอะ นึกว่าขี่กลับไปแล้วยังอยู่นี่ว่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะยังอยู่ค่ะ
อยู่ฝั่งนู้น
จะแซงแล้วด้วย แซงแล้วด้วย
จะเจอเบรกบูทแค่นั้นแหละ
ไม่ได้เจอหรอกจริงๆลงมาสิ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ขี่ทางผิดเดี๋ยวมีโอกาสรถหามมาผมบอกเลยทางนั้นน่ะ เจอผมน้อย เจอผมน้อยแค่นั้นแหละเจอแค่นั้นแหละผมแซงอ่ะผมบอกเลยผมแซงทางโค้งชัวร์ ผมแซงทางโค้ง แล้วขี่ลงไปไหนวะน่ะ อะไรวะอะไรของเขาวะเขาขี่ไปไหนอ่ะเขาลงคุกใหญ่ไง โอ้โหไอ้เย้ยชนกำแพงไม่พังด้วย กูกะมาชนเต็มที่เลยเมื่อกี้ ตุ่ม หัวแตกอ่ะเป็นเรื่องจริงอ่ะโอ้ยโอ้โหเหี้ย
ทอยไปด้วยเนี่ยไปอยู่ในถ้
รถหนูพังเลย
อ่ะมันอุ้มเอ๋อเคสหนึ่งปุ๊บมันจะไปเลย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ำลงเลยพี่ลงเลย
เอายังครับเอายัง
เอาดีเอาดีเอาดี
เอาใคร
อู่เหรออยู่อู่เหรอ
พังรถพังรถพังแลนไอ้แกแลนไปซ่อมเลย
ไม่ช่วยเปล่า
ไอ
ไอ้แกแลนซ่อมเลย
แลนด์มาร์คเองทิ้งใครไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ทิ้ง
นั่นดิเขามาร้องไห้เนี่ย
ผมกิฟพี่อ่ะมันเป็นเมนใช่ไหม <laughs> แล้ว แล้วแล้วแล้วทีนี้ผมกิฟสเปรย์กับกาแฟให้แล้วมันมีสเปรย์กับกาแฟอยู่แล้วแล้วมันก็มามาด่าผมอะแล้วมันก็ร้องอะ
อ๋อ เนี่ยแล้วก็มาร้องโฮใส่พี่แล้วก็บอกว่าไอ้แลนด์มาคุณจะไม่หงอใช่ไหม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เราไปทำงานแล้วแต่ว่า
เออพี่ง้อหน่อยง้อแฟนหน่อย
ไม่มันเป็นเมน มันมาด่าผมเองแล้วมันก็ร้อง
แล้วร้องไห้ทำไมวะ
มันเป็นเมนพี่แล้วผมกิฟสเปรย์กับกาแฟมันบอกว่ามันมีเต็มแล้วว่ากิฟมาทำไม
<laughs> ไม่ใช่ เดินเข้ามาถามว่าแลนด์มาร์กอยู่ในวอลหรือเปล่า
มันร้านตอนนั้นอะ
นี่แล้วอันนี้เขาทำอะไรกันอยู่อะ
ไม่รู้ผมรอดูไทอาตีกับราชสีห์เนี่ยหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนกัน
สีชมพูเขาตีอะไรอะ
อันนี้ไงเอ็กไงพี่
เอเอ็กฟอร์ไงเอ็กฟอร์กับอพอไดตีเขาตีชิงสีสุดเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานละ
แก๊งผู้หญิงนำใช่ป่ะเห็นข่าว
ตีกันสามสี่วันแล้ว ตีกันวันนี้วันที่สามอ่ะ
สองไม่ใช่เหรอ
สาม
เฮ้ยไปไปซ่อมรถให้หนูก่อนหนูไม่มีกล่องซ่อม
เอ้ยเขาเขาตีกันใกล้ๆเลยเนี่ยไทอาน้องผมส่งโลมาให้ดู
โอเคโอเค ตรงไหนวะ
เดี๋ยวผมดูแป๊บ นี่ไงพี่ไอที่ airdrop อะที่ข้างๆไอไอทะเลทราย airdrop ทะเลทรายอ่ะพี่ที่ข้างๆไอเนี่ย สอนอะแบบเดี๋ยวผมมา
โอเคโอเค
ซ่อมรถด้วยนะ
ซ่อมรถอะไรนี่เป็นหัวหน้าแก๊งของซ่อมไม่พกอะไรเงี้ย
โดนปล้น
โดนปล้นอะไรกล่องซ่อมมันปล้นไม่ได้ อย่างมั่วเลย <laughs> มั่วจัดอะเฮ้ยเดินปล้นเฉยว่าซ่าน กล่องซ่อมมันปล้นไม่ได้
อ๋อ มันปล้นเงินได้ไงตอนนี้หนูไม่มีเงินไง
แล้วดูดิ story จะมาตอนไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่เตรียมกล่องเอาไว้ได้ทำ
ไหนตอนนี้
quest บ้างไหมเนี่ยทุกวันเนี่ย
ไม่ถ้าลูกไม่พาทำก็ไม่ทำอ่ะ quest อะ
นั่นแหละว่าแล้วไม่ทำ quest ของก็ไม่มี
มีครับ
<coughs> อย่างน้อย quest มันก็ได้ของฟรี
แล้วหนูชนะนี่หนูได้อะไรเนี่ย
ชนะอะไรไม่ได้ชนะเมื่อกี้แซงด้วย
หนูชนะครับหนูชนะครับ
เมื่อกี้แซงผมแซงตอนท้ายอ่ะ
หนูชนะครับหนูชนะหนูชนะพี่เอาหนูจะให้อะไรเนี่ย
เราอ่ะเลี้ยวลงมา
ไม่เกี่ยว หนูชนะแล้วหรือเปล่า
เกี่ยวอะไร <laughs> ไม่เกี่ยว
อ่ารถหนูติดหนูชนะแล้วหรือเปล่า
แล้วจะมาบัมทำไมล่ะรถมันจะพัง ไม่ชนะเมื่อกี้นี้เลี้ยวลงมาไม่ใช่ไง
พัง ค่ะ หนูชนะ
ก็ตอนแรกตกลงกันว่าไปที่เหมืองนี่
ไม่ <laughs> หนูบอกหน้าคุกหนูบอกหน้าคุกคุณบอกเหมืองอะไรเนี่ย
เอาเลี้ยวลงมาทำไม หน้าคุกที่ไหนไม่ได้พูดเลยไม่ได้ยินเลยนะหน้าคุกอะบอกว่าไปสะพานเหมืองนู่นอะ
อ่ะเอา ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะ ขี้โกงขี้โกง
ขี้โกงอะไรอะ จะไปเป็นโจรมั้ยเนี่ยอยากอุ้มมาอยากอุ้มวิธีหนึ่งอะได้ปะ
ขี้โกง เดี๋ยวอุ้มหนูทำไม
ทำไมอะ ก็ อยากอุ้มมาไปเป็นโจรให้หน่อยดิ
ไม่เอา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 
ไปปล้นเดอะริปเปอร์เนี่ยรวย
ปล้นพี่ได้ไหมอะ
มีบัตรประกันไม่ใช่ไงก็ของก็ยังอยู่ในนั้นแหละ
โอ้โหบัตรประกันตั้งสองแสนเลยนะ
สองแสนมันก็ไม่ได้แพงอะไรสักหน่อย ครับเองก็ได้
สำหรับพี่อ่ะมันไม่แพงเว้ยแต่สำหรับคนยาจกอย่างหนูอะมันแพง
ไม่ได้แพงอะไรมันก็แพงอยู่แหละ จริงๆแล้วอะ
สรุปแพงหรือไม่แพง
ของมันมีครับไงก็ครับได้
ไม่มีหนูไม่มีของไง
มี ไม่ประมูลรถอะไรกับเขาบ้างไง
ก็เพิ่งมามาตอนมันประมูลอ่ะมาได้อาทิตย์หนึ่งมั้งที่หนูมีอยู่สองหมื่นอ่ะ
เอาดีๆตังค์ในบัญชีมีแค่นั้นนะนะ
หมายถึงเงินแดง
อ๋อ
<laughs> หมายถึงเงินแดง มันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะมันใช้อาวุธทำร้ายไม่ได้อะรถโคตรโกงอ่ะเนี่ยมันไม่ล็อกตัวด้วย
เฮ้ยไหนไหนลองแทงใหม่ดิ damage มาเข้าปะ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าหนูลองแล้วหนูเคยลองแล้ว
รู้ได้ไง แต่ถ้าโดนไหมอะ
เนี่ย ไม้ก็เหมือนกันมันไม่มันมันไม่โดนคือเอาง่ายๆทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ปืนอ่ะก็เหมือนรถอ่ะเหมือนรถแบบรถปกติอ่ะ
ไม่เข้า
ไม่เห็นเข้า
แต่แต่ตอนเนี้ยไอเตลูเนี่ยงานเข้า <laughs> เตลูโดนแบนเหรอวะไอเชียไนท์บอดมันแบน
นี่นี่
ไอเชียไนท์บอดมันแบนเปเตลูมันมันมันแบนปะวะไหนปลดแบนนี้ปลดแบนดิทุกคนใครว่าแอดมินมีใครอยู่ปะเนี่ยดีจ้าพี่
รู้แล้วครับรับทราบแล้ว
Toys สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรให้อะไรอะเอาทองมาทำไม
หนูไปบูชาได้มา
เฮ้ยแล้วผมไปรับ quest ดีกว่าผมทำ quest เสร็จละขอชุบทีหนึ่งได้ไหม
ฮะขอขออะไรนะ
ได้ยินว่าอะไรก็อย่างนั้นแหละเมื่อกี้
<laughs> ไม่ได้ยินว่าได้จะสรุปเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
แล้วได้ยินว่าอะไรอ่ะ
ได้ยินว่าขอจุ๊บทีนึง
ขอเอ๊
ชุบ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 อ่าอ่าเร็วเร็วชุบชุบ
ยังไงกันนะเนี่ยจริงๆในใจก็คิดอยู่แล้วล่ะจริงๆอ่ะใช่ไหมล่ะแค่บอกว่าอีโมจิยังใช้ไม่ได้อ๋อมันกดอีโมจิเยอะเกินผมต้องไปตั้งค่าในบอทใหม่อ่ะ
หนูทำบ้างได้ไหมแต่หนูไม่มี เอ อี ดี
ทำไมอ่ะทำไมต้องทำอ่ะ
จะทำ quest ไง
นายบอกไม่ทำ
ทำ quest ทำ quest ทำมันก็ได้ตั้งห้าอันแต่หนูไม่ทำถ้ามีโอกาสก็ทำไงแต่นี่ไงก็มีโอกาสแล้วได้ทำขอ เอ ดีหน่อยซื้อทองก็ได้
มีโอกาสอะไรไปแทงคนอื่นเลยไม่เอาไม่แทงหรอก
แทงคุณจะแทงหนูเลยอ้าวขี้โกงอ่ะ
เฟ้ย
จำจำไว้นะคุณถ้าหนูขึ้นปืนมาหนูเจอทุกครั้งหนูจะยิงคุณให้ตกรถเลย
อุ้ย อ๋ออันนี้มีดอันนี้เนี่ยว่ามีดฟันแมว
โหเรียกซะเสีย
แค่วแมวอ่ะอันเนี้ย
อย่าเลยขอแทงทำ quest หน่อย
คุณแทงผมได้ด้วยเหรอ
ทำ quest ทำ quest ทำ quest หน่อยทำ quest
แทงเท่ากับเปิด story นะเอาเปล่าเอ้ยมีมีคนเปิด story ว่ะ
โอ้ ยไม่ตาย ไปเรื่อย
มาดูครั้งแรกครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เก็บอาวุธก่อนทำลายหลักฐาน เป็นไรอ่ะ อะอะทำอะไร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 หนูไม่ได้ทำอะไรคุณเลยคุณมีหลักฐาน
แก๊งแก๊งสีส้มเข้ามาแทงพี่อ่ะแก๊งเอดอ่ะ
ไม่ใช่ เออ
วันนี้เรียกเรียกเขาดีเรียกเขาดี
อะไร อะไรอ่ะแทงอะไร
เจอกูคีโมไปหน่อย
แทงอะไรก่อน
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้แทงไงก็แทงนี่เมื่อกี้
อ่ะจ่ายตังค่ารักษาแล้วพอยัง
วันนี้ไปหาหมอหน่อยไปหาไม่มี
อืมมันมีหมอที่โรงพยาบาลไหมเอ้ยไม่ใช่
โรงพยาบาลอะไรอะ
มันมีหมอที่ เอ้ยมันมีมันมีโรงพยาบาลที่ทะเลทรายไหม
มีแต่หมอไม่อยู่หรือเปล่าตรงนั้นน่ะ
มันนอนได้
นอนมันก็นานนะดิมันไม่มีฉีดยาเหรอ
โอ้ก็นอนก็ได้ไหมอ่ะเปลืองตังค์
เอานอนมันก็เปลืองตังค์เหมือนกัน
อยู่ใกล้ๆไง ไม่ ฉีดมันก็ฉีดมันเปลืองตังค์มันเยอะกว่า
นั่นไหนๆไปดิไปดูไปดูไปดูทั้งนั้นอะ
หนูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ไม่เคยนอนอะ
หนูไม่เคยหนูไม่เคยนอนเหมือนกันหนูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เอาเอาเราจะรู้ได้แล้วรู้ได้ไงว่านอนได้
งั้นเข้าในเมือง ไป
อะไรวะ เอาละครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอหยุดความน่ารักไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมเยอะๆเลยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด sub ฝาก subscribe ด้วยละกันไปเดี๋ยวไปชมตัวอย่างตอนต่อไปเลยดีกว่า
ฉัน
ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจ
ไม่รู้และ ก็ไม่แน่ใจรักไม่รักใจจะแค่แบบ
ใจจริงเธอต้องการแบบไหน
มันยังคงไม่ชัดเจน
เธอกับฉันเราเป็นอะไร
เธอกับฉันเราเป็นอะไร